สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Boss มืดนะครับ ก่อนจะรีวิวผมขอปั้นก่อนแล้วกันนะครับ ปั้นโชว์เลย คลิปบางส่วนดิผมจะตัดแน่นอน ในการปั้น เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป เดี๋ยวปั้นโชว์เลย นี่ยัดเข้าไปเลย ไม่เกรงใจกบ ไม่เกรงใจกบ บอกไว้ก่อนเลยครับ ผมไม่เกรงใจกบเลยครับ หาใหม่ได้ หาใหม่ได้ครับตัวนี้ถือว่าหาง่ายครับ ยัดกบเข้าไปครับ โอ้โห แม็กแล้วครับ เออ โอเค ขึ้น Boss มืดเลย นี่ ขึ้น Boss มืดเลย คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมอัดไว้ล่วงหน้านะครับ ผมอัดไว้ตั้งแต่เมื่อวาน ตอนสองทุ่มสักกว่าครับ ใกล้จะสามทุ่มแล้ว คือผมเล่นรอก่อนโคโลโบเซนซอร์แมนจะเข้ามานะครับ มา ปั้นเลย ดูคลิปผมไปด้วยแล้วก็รอเซนซอร์แมนไปด้วยแล้วกันนะครับ มันจะมาตอนบ่ายโมง โอเค ปั้น Boss มืดร่างแปดดาว hyper max เรียบร้อยแล้ว มา จะขึ้นร่างเก้าดาวเลย นี่ วัตถุดิบผมพร้อมครับ เกียร์ผมก็โหดครับงานนี้ มาดิ เรียบร้อย โอ้โหร่างคน เออ แจมเลย ส่วน ไอ ดี หลักนี่ผมได้ฟื้นพลังครับ ร่างโคนโอเค นี่เกียร์ผมนี่สุดจัดเลย เกียร์ช่องท้ายนี่ Boss มืด ผมเลยกล้าปั้น มา ยัดกบสี่ตัวครับดิกบผมมีเยอะมาก เดี๋ยวเปลี่ยนกบก่อน โอเค ยัดกบก่อนเลยครับ ปั้นฟืบ ได้แล้ว เออ ตัดคลิปไปตอนปั้นเสร็จครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ max เป็นที่เรียบร้อยแล้ว Boss มืดในไอดีรอง โอเค max แล้วครับ นี่ max สักที เอาละดู Boss มืดนะครับ โอ้โห สีสวยมาก Boss มืด เอาละพร้อมรีวิวเลยครับ รีวิวความแรงของ Boss มืด มาเลย ทั้งอัปเกรดธาตุทั้ง เออ อะไรอ่ะ เพิ่มพื้นที่ในการโจมตี ผมว่าหายเกลี้ยง เอาผมไม่ต้องสันนิษฐานเลย หายเกลี้ยง ผมเคยรีวิว Boss มืดแล้วไอดีนี้ เนี่ย หายเกลี้ยงเลย โอ้โห แค่ใส่อัปเกรดธาตุก็ยิงทีเดียวตายแล้วนะครับ พอมาเจอเพิ่ม อะไรอ่ะ เพิ่มพื้นที่ในการทำลาย โอ้โห แบบนรกจัดเลย ต่อไปทดสอบความแม่นครับ มา จะแม่นแค่ไหน ผมใส่เกียร์โดนแน่นอนอยู่นะ ใส่เกียร์โดนแน่นอนอยู่นะ เดี๋ยวดูกันชัดๆเลย ความแม่นของ Boss มืด มา ไหนความแม่นของบอสมืดครับ อ้าวไม่ออก skill ครับไม่ได้ใส่เกียร์ออก skill ไม่ได้ใส่ เออไม่ได้ใส่ศักยภาพออก skill ด้วย มาไม่เป็นไร เอาออกสองตัวครับโอ้โหร่างโคลน ยิงอุ้ยหายเลย อุ้ยถือว่าลึกอยู่นะครับ ลึกอยู่ลึกอยู่ ถือว่าลึกอยู่ครับ ไหนมันจะยิงถึงนี่หรือเปล่า อ๋อไม่เห็นยิงเลย ไหนยิงถึงนี่หรือเปล่า อุ้ยลึกลึกอยู่ลึกอยู่ลึกอยู่ถือว่าลึกอยู่ตรงนี้ลึกถึงตรงนี้เลยครับ อุ้ยถือว่าลึกมากรีวิวบอสมืดใน พี วี พี มา ผมว่าเจอใครก็ชนะเอาบอสมืดผมอะ เก้าดาว max อะ ส่วน ไอ ดี นี้นี่ ทำไม Ranger ผมไม่ max สักตัวเพราะว่าผมต้องการทำ Ranger P ร้อยโชว์ครับ ไอ ดี นี้ เนี่ยยิงใครก็ตายอะเอาจริง บอสมืดอย่างโหดเลย กินโทกิยังไม่รอดพี่ โอ้โห แล้วเจอทีม support นี่บอสมืดก็ยังโหดเลยโอ้โห ทีเดียวจอดครับเป็นไงล่ะ ความโหดของบอสมืดนี่ พอมีเกียร์อัปเกรดธาตุก็โหดแล้วนะ พอมามี เพิ่มพื้นที่ในการทำลายนี่โอ้โหสูง สูงอีกค่าตันด้วยคือโหดเลย คือโหดแน่นอนไม่ต้องสงสัยเลยทุกคน มาเอาบ้าง โอเคปล่อยตัวแล้วบอสมืดยิง เอ้าไม่ยิง แสดงว่าบอสมืดตายอุ้ยยิงหายเลยเมื่อกี้ เมื่อกี้บอสมืดยิงหายเลย เนี่ยเอาหลบได้เอาหายเลย บอสมืดยิงหายเลย ไหนยิงลึกไหม บอสมืดเหรอโอ้โหโดนซากุระมิกุสาบ จะออก skill ไม่ไม่ออกเลยเพราะว่าโดนดาวินชีครับ โอเค โอเค ประมาทไม่ได้นะเนี่ย จะชนะได้ไหมเนี่ย โอ้โหผมว่าแค่บอสมืดมันก็โหดนะนะ ผมว่าน่าจะประมาทแหละ น่าจะประมาทดาวินชีนะโอ้โห เรียบร้อย แพ้ครับแพ้ครับเพราะผมประมาทครับ ผมนึกว่าบอสมืดตัวเดียวมันจะเอาอยู่ครับ ผมเลยประมาท เวียนกรรมเอ้ยพลาดพลาด คราวนี้เล่นจริงจังละปล่อยตัวแบบจริงจังละ แค่บอสมืดตัวเดียวเอาไม่อยู่จริงด้วยฮะ มาไอ้หายเลยยิงหายเลย ถือว่ายิงหายอยู่ แต่ว่าถ้าเราเล่นแบบประมาณนี้บอสมืดก็เอาไม่อยู่นะบอกไว้ก่อนเลย โห เรียบร้อยครับ อือหือ โอเค ชนะครับ ชนะแน่ แต่ตัวกันบินนี่โหด เออ บอสมืดยังโหดเลย เอาจริง ยิงทีเดียวหายเลย คือยิงใครก็หายอ่ะ แต่เสียอย่างเดียวคือ มันแม่นไหมอ่ะ มันก็ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ แต่ว่า เห็นเขาบอกว่ามันแม่นอยู่นะ แต่สำหรับผมนี่คือ ผมนึกว่าปล่อยตัวเดียวแล้วมันจะยิงแบบหายรวดอ่ะ ไม่ใช่ มันต้องปล่อยหลายๆตัวมันถึงจะยิงหายครับ เอาจริงสำหรับผมบอสมืด มา ลุย พี วี พี กันต่อ โอเค ยิงหายไปละนาวเลย บอสมืดนี่โหดเลย ผมรอ Ranger ตัวที่ผมชอบก่อนครับ เดี๋ยวค่อยทำ Ranger พีร้อย พอดีผมมี Ranger ร่าง Ultra ประมาณ หนึ่งร้อยสิบสาม ตัวครับ ถ้าจำไม่ผิด แล้วตอน ถ้าใครคิดจะปั้นตัวไหนตัวหนึ่งเป็นร่างเก้าดาว Max นี่ แนะนำให้ไปปั้นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เถอะ อย่าปั้นวัน วันที่ไม่ใช่ศุกร์เสาร์อาทิตย์เลย เพราะว่าแบบ กว่าจะ ปั้นขึ้นเลเวลได้นี่แบบยากมากอ่ะ ต้องเสียวัตถุดิบอย่างเยอะ แต่ถ้าปั้นตอน เออ แต่ถ้าปั้นตอนอะไรอ่ะ แต่ถ้าปั้นตอนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ ตอนคูณสอง อี พี การใส่ Ranger นี่ Ranger ผสมนี่ โอ้โหแบบ คือประหยัดประหยัดของได้เยอะเลย ประหยัดกบได้เยอะเลย อันนี้แบบจาก จากพื้นที่หกร้อยเก้าสิบเก้าตอนนี้เหลือสามร้อย ห้าสิบ สามสิบเจ็ดแล้วอ่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะ แบบคือเหลือน้อยมากอ่ะ ใช้วัตถุดิบอย่างเยอะอ่ะ ลองคิดดู แนะนำให้ไปปั้นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เลยครับ หาบอสเมื่อจะโหดไหมโอ้ยยิงยิงทีเดียวหายเลย เอาจริง ยกเว้นศัตรูมันจะหลบได้อ่ะ เอาจริง โอ้โห ขนาดใส่เกียร์โดนโดนโดนแน่นอนนะ มันก็ไม่ได้แม่นอะไรขนาดนั้นนะ บอสมืดเรา พูดจริงๆ ยกเว้นว่าจะปล่อยหลายๆตัว อันนี้ อันนี้พูดจริงเลย บอสมืดนี่ต้องใส่เกียร์โดนแน่นอนมันถึงจะโหด แต่ว่าต้องปล่อยหลายๆตัวด้วยมันถึงจะโหด ผมนึกว่าปล่อยแค่ตัวเดียวมันก็โหด โอ้โห คือแพ้เลย แพ้เพราะผมประมาทนี่แหละ มาให้คะแนนบอสมืดนะครับ ให้คะแนนตามความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ บอสมืดนี่ ผมให้ ประมาณเท่าไหร่ดีเนาะ ให้สิบเต็มสิบเลย ให้ให้ร้อยเต็มสิบด้วยซ้ำ โอ้โห ถือว่าตัวนี้โหดครับ หลังจากใส่เกียร์มายองเนสนี่ นี่เกียร์มายองเนสนี่ สร้างความเสียหายของพลังโจมตีในพื้นที่แบบ หุย คือ ไอ ดี หลักผมไม่มีครับ แต่ ไอ ดี รองผมมี เนี่ย ดูค่าตันมากอ่ะ โหดจัดเลย บอกเลยพลังทำลายแบบ ดูดิ ยังโหดเลย ลองเอา สามพันสามร้อย มาบวกกับ หนึ่งพันสองร้อย ดูดิ ลองคิดดูพลังทำลายเท่าไหร่ เป็นสี่ร้อยห้า เฮ้ยไม่ใช่ เป็นสี่พันห้าร้อยโอ้โหแบบ อย่างเวอร์ เออ อย่างโหดเลย ส่วนศักยภาพนี่ ผมเข้าใจผิดนะครับว่าผมไม่ได้ใส่เพิ่มการใช้ skill ผมจำได้ว่าผมไม่เคยใส่นะตัวนี้เพิ่งเปิดได้ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนี่แต่ว่ามันใส่ตอนไหน โอ้ลืมไป ตอนเปิดได้ครั้งแรกผมก็ใส่แล้ว เออลืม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 ไป มันเป็นความผิดพลาดของผมเอาแต่ก็ไม่เป็นไร